สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมาล่าโรนัลโดกันนะครับผม นะ ยังไงผมก็ต้องได้วะในงบพันเก้าเนี่ย เชื่อได้ปะวะ นะ ในงบ หนึ่งพันเก้าร้อย ต้องได้โรนัลโดนะฮะ แม่ที่เล็งๆไว้นะ โรนัลโดนะผม ลูกากูนะฮะ เอาวะ ซาปาต้านะผม แต่โรนัลโดต้องมาแหละจริงๆ ตัวอื่นช่างมัน โรนัลโดต้องมา เออ สลาตันปะแหม สลาตันก็น่าลองนะทุกคน นะ มา เตะต้องได้โรนัลโด เข้าใจไหม <laughs> งบ หนึ่งพันเก้าร้อย ฮะ โรนัลโดต้องมาแล้ว มา ครั้งแรกจะได้เลยหรือเปล่าเดี๋ยวนะ ขอเคลียร์ช่องเก็บนักเตะก่อนนะผม ขอเคลียร์ช่องเก็บนักเตะก่อน มันเต็มแล้ว แน่ๆเลยนะผมไปฮะ โอเค มา นะ ลาโรนัลโดก่อนนะผม ลบนักเตะเรียบร้อยนะ มา โรนัลโด โรนัลโด ไปครับผม ทีเดียวได้เลยหรือเปล่า งบพันแปด พันเก้าเนี่ย อู้เหล็กว่ะ เหลือนิดหน่อย เหลือนิดหน่อยนะ อิตาลีอยู่แล้วนะผม ฮึบ อื้อหือ กูละเสียวเหลือเกิน นะ เสียวเหลือเกินนะผม โอเค บอลดาวครับผม นะ มา มา ไปต่อครับผม ไปต่อฮะ มา ไปต่อ ไปต่อ นะ เฮ้ย อย่าหมุนนานดิ อย่าหมุนนานดิ นะ มา มา ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว โรนัลโด ในงบ หนึ่งพันเก้าร้อย เท่า โอ้โห เดี๋ยว โอ้โห อย่าบอกนะว่า อื้อหือ สองครั้งสองตัว ตัวเดียวกันด้วยนะฮะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย กวายาเรลล่านะฮะ สองตัวติดว่ะ หืม มันไม่ใช่แล้วนะ มันไม่ใช่แล้ว โอ้โห ส่วนตัวติด โรนัลโดจะมาไหมเนี่ย ไม่เป็นไร เพิ่งเริ่มต้นนะผม มันเป็นแค่การเริ่มต้น บอลทองข้ามแม่งเลย จบแล้ว บอลทองจบแล้ว นะ โอ้โห แต่หมุนนานปะ หมุนนานไปนิดนึงรอบนี้นะฮะ ไป เหลือพันห้าผม เหลืองบหนึ่งพันห้าร้อยนะ ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า โป๊ะเชะ เท้าขวา อื้อหือ น่าจะเป็นอิมโมบิลี่นะ ใช่ปะ อื้อหือ ลาซิโอฮะ เรียบร้อย ก็ยังดี ดีกว่าบอลทองฮะ อิมโมบิลี่ มา ลุยต่อ ลุยต่อ เนี่ย เหลืออยู่พันห้าหมดไปสี่ร้อยแล้ว แหม่ โรนัลโด โรนัลโด ยังไงก็ต้องได้แบบพันเก้าเนี่ย ถ้าพันเก้าไม่ได้ก็ ก็จุกแล้วอะ จ <laughs> ริงๆ นะ โรนัลโด โรนัลโด ถ้าขวา อื้อหือ ไม่ใช่ฮะ แม่ ยังไม่ใช่ นะผม โอ้โห โอเค ยังไม่ใช่นะฮะ อืม เมื่อไหร่โดจะมาวะ <laughs> เมื่อไหร่จะมาวะ เมื่อไหร่จะมาเนี่ย โรนัลโด ถ้ามาปุ๊บอุ่นใจเลย <laughs> อุ่นใจแล้ว แต่อย่างเงี้ย เฮ้ยเอ้ย เท้าขวา โอ้โห ตัวสามสามตัว โอ้ กวายาดูล่านะ สามตัว เสียทิ้งแม่งเลย จี๊ดเลย จี๊ดเลยอย่างงี้ โอ้โห แต่กองหน้านะ กองหน้านะ ก็เผื่อได้รีวิวนะ <laughs> โอ้โห กวายาดูล่ามารัวๆ ถ้าดูมารัวๆจะไม่ว่าหรอก จริง อือหือ คูลิบาลี่ว่ะ ก็ได้อยู่ นะผม คูลิบาลี่ก็ได้อยู่ นะ มา โอเค โอ้ย โรนัลโด นะ โรนัลโด คูลิบาลี่มาแล้ว โรนัลโดต้องมาดิวะ มันไม่ยากนะ ผมว่า เหรอ <laughs> ไม่รู้ น่าจะ สลาตันเหรอ อิบราฮิโมวิชว่ะ มา ได้เล่น ได้เล่นนะฮะ สลาตันนะผม แข็งแกร่งยิงแรงเหมือนเดิม นะ มา โหแต่โรนัลโด เป้าหมายหลักก็คือโรนัลโดแล้วนะฮะ ต้องมาแล้วนะโคนามิ ต้องมาแล้วจังหวะนี้ อื้อหือ เห็น เห็น เห็นถุงเท้าสีขาวเกือบเฮนะฮะ ยังไม่ใช่ โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห ยังไม่ใช่ฮะ เออ ยังไม่ใช่ โรนัลโด ยังไม่ใช่ โอ้โห เอาเรื่องอยู่นะ กดดันอยู่นะ พันเก้ากดดันอยู่นะ บอลทอง เป็นบอลทองอะ มา เก้าร้อยสุดท้ายอะ โอ้โห ถ้าไม่ได้นี่ ก็ไม่รู้จะทำไงแล้วเนี่ย พันเก้าไม่ได้โรนัลโดเนี่ย ถ้าเปิดสามครั้งจะเหลือเหรอ <laughs> โอกาสได้ถึงสามครั้งเนี่ยยากยาก โอ้ย นะ ซาปาต้า ตัวเด็ดๆดีๆมาเพียบ ยกเว้นโรนัลโด ดวงไม่ให้จริงว่ะ แปดร้อยครับผม ต้องได้ ต้องได้สิวะ คลิปนี้ต้องได้สิวะ จะไปได้คลิปอื่นได้ยังไง ต้องได้คลิปนี้ดิวะ <laughs> เนี่ย งบตั้งพันเก้า โอ้โห ริบารี่วะ ริบารี่ก็มานะฮะ อือหือ ริบารี่ก็มา ตำนานอีกคนหนึ่งริบารี่เนี่ย โอ้โห แล้วโรนัลโดอยู่ไหน โรนัลโดอยู่ไหน มา เงินก็ลดลงไปทีละร้อย ทีละร้อยนะ โรนัลโดก็ยังเงียบ โอ้โห บอลทองไม่ต้องมาก็ได้นะจริง หกร้อยครับผม หกร้อยโอ้โหต้องเล่นสูตรแล้วไม่ได้แล้ว <laughs> ไม่ได้แล้วโอ้โหที่แถวบอลเนี่ยมาแล้วหรือลูกากูโกดินที่ยังไม่เห็นนะ แล้วก็โรนัลโดนี่แหละ อือหือสูตรต้องมาเลยฮะ ตัวดีมาหมดยกเว้นโรนัลโด <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้ดวงมันไม่ได้กับโรนัลโดจริงเหรอวะ โอ้โหพอกูเปิดเมสซี่แม่งได้ดีมากเลยอะพอเปิดอย่างเงี้ยโรนัลโดเนี่ยไม่เคยจะได้เลย เนี่ย อือหือ ห้าร้อยสุดท้ายครับผม ต้องได้เติมอ่ะ ดูทรงแล้วน่าจะได้เติมป่ะ โอ้โห ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า โอ้ย มันงิดวะยังไม่ใช่อ่ะอืม อะไรวะเนี่ย อืมแต่บอลดำก็ยังดีอ่ะ อืม ยังยัง ยังสี่ร้อยสุดท้ายครับผม โอ้โห สี่ร้อยสุดท้าย ลาโรนโดรอบนี้ มันจะไม่ได้เลยหรือไงวะ สวย <laughs> ไม่ใช่ โอ้ สิ่ง มา สามครั้งสุดท้ายแม่งอยากจะเปิดคลับ selection นะ <laughs> สามครั้งเท่านั้น ต้องมาเลยสามครั้งเนี่ย ต้องมาละ ต้องมาละ โอ้โหสลาตันตัวที่สองอ่ะ อือหือ เจ็บใจจี๊ดจี๊ดเลย จี๊ดจี๊ดเลย นะ เออ สองครั้งครับผม เชี่ยโรนโดในสองครั้งนี้จะได้หรือเปล่าวะ อิตาลีมา โอ้โหริเบรี่อีกแล้ว อืม ริเบรี่นะ สุดท้ายแล้วผม ขาดลูกากูกับโรนโดนะเชี่ยทั้งได้เติมอีกแล้ว แหม ไม่มาจริงๆว่ะ ไม่มาจริงๆว่ะโรนัลโดนะ โอ้โห โอ้โหไม่มาจริงๆว่ะ โอ้โห พันเก้าไม่มาว่ะนะเติมแป๊บโอเค มา หนึ่งพันนี้ถ้าไม่ได้ก็แสดงว่าแสดงว่าไม่ได้นั่นแหละ ถ้าหนึ่งพันนี้ไม่ได้ก็แสดงว่าไม่ได้นั่นแหละแสดงว่าดวงน่าจะไม่เหมาะกับโรนัลโดนั่นแหละนะผมมา มา โอ้โห พันเก้ายังเงียบครับผม พันเก้าอย่างเงียบอะจะสามพันแล้วเนี่ย โอ้โห ต้องมาแล้วนะ โอ้โหไม่ใช่ตัวนี้สี่ครั้งแล้วนะตัวเนี้ยเนี่ย นะควายาโดล่าเนี่ย สี่ครั้งเทรดทิ้งแน่นอนอือหือ โอ้โห คือ <laughs> อะไรกันนะเนี่ย ดวงมันจะไม่ให้เลยหรือไงวะ ชาตินี้คงไม่ได้จับหรอกมั้งโรนัลโดเนี่ย จับแต่ base player ก็พอแล้วมั้ง โอ้โห ไม่ใช่อีก นะ หืม ดวงไม่ดีจริงๆว่ะ นะ ดวงไม่ดีจริงๆ ดวงอย่างนี้ นะ โอ้โห ไปแปดร้อยครับผม ถ้าหมดนี้ไม่ได้ก็พอแล้ว ท้อแล้ว ไม่เปิดแม่งแล้ว ไม่ล่าแล้ว พอเหนื่อย โอ้ ไม่ได้ว่ะ ดวงมันไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้ว่ะ ยาก ยากจริงดูดิ ได้แต่ตัวซ้ำๆเดิมๆ โรนัลโดคือมันเก็บไว้ทำไมวะเนี่ย อือหือ เฮ้ย นี่เด้ มาเจ็ดร้อยครับผม แต่เชื่อว่ามันต้องได้ในรอบนี้ว่ะทุกคน เชื่อต้องได้ในรอบนี้จริงๆ เชื่ออย่างนั้น เชื่อเลยนะโคนามิ อันนี้เชื่อเลยนะ ให้เหอะ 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 มา อือหือ เวยเบียดฮะ โอ้ย นักเตะน่าจะเต็ม เอ้ย อย่ากดผิด อุ้ย เกือบแล้ว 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 เกือบไปเปิดไอคอนิกแล้ว โรนัลโด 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 โด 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 เหลือ เหลือลูกากูกับโรนัลโดจริงไหมเนี่ย อื้อหือบอลทองว่ะ เป็นบอลทองว่ะ ไม่เอาบอลทองดิ ไม่เอา โอ้โห นักเตะเต็มครับผม แป๊บนึงฮะ โอเค มา ต่อหรือห้าร้อยครับผม นะ โอ้โห ดวงมันไม่ให้จริงฮะ โรนัลโดเนี่ย ไม่ให้จริงๆ โอ้โห หมดไปสองพันเก้านะ งบสองพันเก้านะ โอ้โห ยังไม่มาครับผม บอลทองนี่มาเยอะจริง อือหือ เอาไงดีวะเนี่ย เนี่ย โอ้ย ถ้าไม่ได้จริงก็ ก็พออ่ะ ต้องพออ่ะนะผม น่าจะไม่ได้จริงๆด้วยแหละ ยากว่ะ ยากว่ะ ยากโว้ย โอ้โห บอลทองมายับยับช่วงนี้ เนี่ย บอลทองมายับยับ มา เหลือสองร้อยสุดท้ายครับผม ได้เลยเหรอ <laughs> ท้อแล้วเนี่ย ไม่อยากเปิดเลยนะ อือหือ ตัวนี้ตัวที่ห้าแล้ว โอ้ย ขยันออกเกิน นะ กวายาดูล่า ขยันออกเกิน โอ้โห แจกแล้วบ้างนี่ <laughs> เนี่ย มา โอ้แม่งบางตัวมันก็ซ้ำเยอะนะ บางตัวมันก็ไม่มาเลยนะ ถามจริง อื้อหือ สลาตันตัวที่สามอะ โอ้ย โคนามิ พอแล้ว พอแล้ว นะ โรนลโดมังเหอะ อือหือ อะไรมันจะขนาดนั้น ดวงกูนี่ มา สุดท้ายพอจบเลย พอจบ จบ จบแล้ว โรนลโดจบแล้ว ไป เอาเวลดีกว่า เอาเวลดีกว่า สลาตันก็ได้วะ โหแม่งดูกูก็ไม่ได้ โรนลโดก็ไม่มา เชี่ยตัวซ้ำอย่างเยอะ นะ ตัวซ้ำอย่างเยอะดูดิ โอ้โหไปดูตัวซ้ำก่อน ขอดูตัวซ้ำก่อน เชี่ยแม่งเทรดได้หลายคนมากอะพรึบห้าคน กว่ายา กว่ายาเรลล่าห้าคน คือมึงอะไรโอ้โหสลาตันสามไอ้หมอนี่อีกสามนะโอ้โห ปาลาดูล่า อืมสลาตันสาม คือมันมาเยอะไป อุ้ยนี่ก็สามเชี่ยโอ้ โอ้ เยอะว่ะ หมดยัง หมดเลย โอ้โห เยอะไปบางทีอ่ะ อือหือ เดี๋ยวไล่ลบแม่งหมดเลย ไอ้พวกนี้นี่ ดิบรี่ก็สามไอ้ดิบรี่สอง เนี่ย โอ้โห ตัวซ้ำทั้งนั้น ตัวซ้ำทั้งนั้น เนี่ย ได้เทรดทิ้งแน่นอนพวกนี้นี่ ได้เทรดทิ้งแน่นอนนะโอ้โห สลาตันเก็บไว้ปะวะ เก็บไว้ไหม สลาตันอิบราฮิโมวิกขอรีวิวก่อนแล้วกันแล้วค่อยลบ ถ้าดีก็ไม่ลบ เนี่ยถ้าไม่ดีก็ทิ้ง โอ้แต่ก็ ลบลบถ้าจะลบก็ลบสองอะเหลือไว้หนึ่งอะเพราะถ้าเก็บไว้ก็เปลืองอะเปลืองแน่นอน เปลืองพื้นที่แน่นอน อือหือ โอเคทุกคนคลิปนี้ ไปไม่เป็นเลยทีนี้อัพเวลใครดีอะ อัพเวลใครดีไปไม่เป็นเลยกูจะเล่นใครเนี่ย โอ้โห โอ้โหเลยอย่างนี้ โรนลโดไม่ได้อะ อืมโอเคทุกคนประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะส่วนใครจะปั๊ม จี พี หรือเติมทองก็ทักเข้าไปในเพจนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.